สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้ในละครก็โอ้โหค่ะ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะคะ ธารธารารักนิรันดร์ค่ะ ทุกคนตอนนี้อยู่ที่เย่ลั่วนะคะ แล้วก็ในจุดที่แบบไปที่เย่ลั่วแล้วเนี่ยนางเอกของพวกเราเป็นชาวต้าเหลียงก็จะได้รับการดูถูกไม่ชอบอะเป็นความเป็นที่เกลียดชังของชาวเย่ลั่วเพราะว่าต้าเหลียงนั้นนะคะ กดขี่ข่มเหงชาวเย่ลั่วนั่นเองค่ะ แต่ณจุดนี้ต้องบอกก่อนมันไม่ใช่ความผิดของนางเอกนะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องราวของเชื้อชาตินั่นเองค่ะ แล้วทีนี้เพ่ยเหยียนเองตอนแรกนึกว่าจะไม่ต้องไปใช่ไหมคะ แต่ว่าในที่สุดแล้ว ก็คิดว่าจะมีแค่ฉากหวานๆนะคะ ระหว่างเจียงฉือกับพระเอกของพวกเรา แล้วก็กลุ่มของพระเอกที่แบบกลับไปที่เย่ลั่วกัน แต่ว่าในที่สุดแล้วเพ่ยเหยียนเองนะคะ ด้วยด้วยงานของเขาด้วย แล้วก็ด้วยที่เขาคิดถึงเจียงฉือด้วย เขาก็เลยต้องไปตามทิศทางนั้นนั่นเอง แล้วมันก็ไปเกี่ยวข้องนะคะ เดี๋ยวก็มีเรื่องราวการตายของอาจารย์ของนางเอกอีกนะคะ ทีนี้ค่ะ ในเรื่องของช่องว่างทางสถานะเองนะคะ ก็มีเช่นเดียวกัน เพ่ยเหยียนกับเจียงฉือนั้นเรียกได้ว่า คนละชั้นกันนะคะ ในในสายตาของคนอื่นๆ เอาง่ายๆค่ะ เพราะว่าเจียงฉือของพวกเรานั้นนะคะ เท่าที่ทุกคนรู้ประวัติของนางในเรื่องก็คือว่าเป็นสาวชาวป่าอะไรเนี้ย ชาวหมู่บ้านห่างไกลนะคะ ชนบทเอาง่ายๆค่ะ ก็ไม่ได้มีพื้นฐานของครอบครัวที่เป็นขุนนางโน่นนี่นั่นนะคะ ก็ไม่ได้ถูกตาหลงอีเตี้ยนะคะ หลงอีเตี้ยนั้นนะคะ ก็เป็นท่านแม่ของเพ่ยเหยียนค่ะ ซึ่งคำว่าไม่อยู่ในสายตาคือไม่อยู่ในสายตาจริงๆนะคะ เพราะว่าขณะที่รู้ว่าลูกชายมาลักสาวใช้ เออ ก็ไอ้ลูกชายนี้ก็ไปแนะนำอีกว่าเจียงฉือเป็นสาวใช้ไง จริงแล้วเจียงฉือไม่ใช่สาวใช้ของเขาทักหน่อย เพียงแต่ว่าในตอนนั้นก็คือต้องให้สถานะของเจียงฉือเนาะ จะได้มาอยู่ในจวนไอ้ของของเพ่ยเหยียนได้อย่างสะดวกใจก็เลยให้เป็นสาวใช้นั่นเองค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้แม่เองนะคะ หลงอีเตียก็ ก็จมจมเชื่ออยู่แบบนั้นว่าอุ้ยสาวใช้สาวใช้ก็เลยไม่ได้อยู่ในสายตาของนางนะคะ เพราะฉะนั้นนางก็เลยไม่ได้จะแบบว่าต้องส่งคนไปฆ่าหรืออะไรนะคะ โอ้ยถ้าปกติถ้าเป็นผู้หญิงที่มีฐานะขึ้นมาหน่อยนี่แล้วก็ดูว่าจะยากๆเนี่ยแม่จัดให้ตายไปแล้วสำหรับเจียงฉือนะคะ แม่ของเพ่ยเหยียนนี่โหดมากๆค่ะ ตัวของอีแม่เองนะคะ ก็ต้องการให้ลูกชายของนางประสบความสำเร็จนะคะ <laughs> ณจุดนี้แล้วนะคะ ไม่ได้คือแม่เนี่ยไม่ได้นึกถึงแค่ตำแหน่งมหาเสนาบดีนะคะ แต่แม่นั้นนึกไปถึงตำแหน่งโน้นเลยค่ะ ตำแหน่งจักรพรรดิของประเทศเลยนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าสเต็ปแรกนะคะ ที่จะต้องการให้ลูกมีความ เข้มแข็งของ backup ก็คือต้องหาครอบครัวที่เป็นทั้งขุนนางมีอำนาจแล้วก็ร่ำรวยให้กับลูกชายอย่างเผยเหยียนนั้นได้แต่งนะคะซึ่งก็ไปถูกตาถูกใจผู้หญิงตระกูลต่งนั่นเองค่ะเพียงแต่ว่านะคะทางด้านของเผยเหยียนเองก็แบบพยายามจะไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลต่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไงเออมันก็ไม่ได้นะคะเพราะเขาเองก็เป็นลูกลูกแม่เหมือนกันถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างเขาจะเลือกทำตามใจตัวเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมีจุดที่ที่มาบรรจบกับแม่อยู่ดีนะคะสำหรับตัวของนางเอกเองนะคะก็จริงๆก็ไม่ได้รักเผยเหยียนไม่ได้มีความรู้สึกคือเบรกไว้ได้ก่อนเพราะว่าเห็นถึงความถึงความจอมปลอมถึงความแบบไม่จริงคลุมเครือคลุมเครือไปซะทุกอย่างไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จนะคะของการกระทำของเผยเหยียนเนี่ยนางเอกของพวกเราก็ตัดปัญหาชึบๆนะคะไม่ไม่ใส่ใจไม่อะไรเลยค่ะเป็นเพื่อนร่วมโลกคนหนึ่งที่มีเขาเรียกว่าอะไรดีที่เคยช่วยชีวิตนางเอาไว้นางก็ต้องมีความกตัญญูอะไรแบบนี้นะคะถึงแม้ว่าเผยเหยียนนั้นจะช่วยเจียงฉือมาหลายๆครั้งนะคะในตอนแรกๆแล้วก็ดูเหมือนว่าจะดีใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเขาจุดประสงค์นะคะแล้วก็ความตั้งใจของเขาก็คือจะเอาเปรียบเจียงฉือของพวกเรานั่นเองเขาต้องการใช้เจียงฉือนั้นเพื่อล่อให้เว่ยเจ้าแบบเผยตัวตนออกมานะคะแต่ในการโต้ตอบต่อมาก็กลายเป็นว่าตัวเขาเองก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้คือรักเจียงฉือมากๆค่ะแต่ว่าทั้งคู่นี้นะคะชะตาก็กำหนดให้เป็นคนที่ต้องเดินเขาเรียกว่าแบบว่าไม่สามารถจะบรรจบกันได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเผยเหยียนเองยอมรับไม่ได้นะจุดนี้นะเขาหวงนะคะเขาหวงเจียงซือแบบเจียงฉือมากเลยค่ะแหมจะเปลี่ยนชื่อให้นางเอกอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้มันมีหลายเรื่องไงเพื่อนๆมีเจียงหลี่เจียงฉือนะคะแล้วก็มีเจียงซื่อด้วยนะคะก็เป็นนางเอกทั้งสามเจียงเลยนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็คือเจียงฉือนั่นเองค่ะเขานะคะต้องการจะเก็บ เจียงฉือของพวกเราเอาไว้ใกล้ๆตัวนะคะเขาห่วงมากๆค่ะก็เรียกได้ว่าไม่เคารพความคิดของเจียงฉือเลยนะคะเจียงฉือต้องการจะ bye bye จากเขาไปนั่นเองนะคะซึ่งในส่วนของเจียงฉือนะคะนางก็คิดถึงแต่อาจารย์ของนางเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตัวของนางก็คิดเสมอว่านางนั้นเป็นเด็กกำพร้าไงไม่มีใครนอกจากอาจารย์ที่เอามารับเลี้ยงไว้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของของอาจารย์นะคะก็ไม่ได้เพียงแค่เป็นอาจารย์เท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นเรียกว่าเป็นป้าของตัวของนางเอกด้วยนะคะในนิยายต้นฉบับทีนี้ทางด้านของเอ่อฉีอ๋องนะคะหลังจากที่สิ้นพระชนเนี่ยก็ทำให้ทางด้านของเหยียนเหยียนซวงเฉียวนั้นก็พาตัวของนางเอกของพวกเรามาเลี้ยงเอาไว้เพราะว่านางเอกเป็นลูกนอกสมรสของฉีอ๋องนั่นเองนะคะโอ้โหค่ะก็ตัวตนที่แท้จริงนะคะก็ได้เล่าไปแล้วซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นหลานสาวของจักรพรรดิเชี่ยเช่อกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าเป็นลูกเป็นลูกของฉีอ๋องนะคะซึ่งเป็นพี่ชายของจักรพรรดินั่นเองค่ะนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะทางด้านจักรพรรดิก็ ยังไงดีนะได้แสดงคือแสดงออกมาว่าเขานั้นโอ้ยระลึกถึงฉีอ๋องมากๆเลยนะคะผู้ที่เป็นพี่น้องของเขาทำพิธีสักการะทุกปีเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่เพ่ยเหยียนเองรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตรู้ว่าเจียงฉือเป็นใครแล้วนะคะก็ณจุดนี้ก็คือมันเป็นจุดที่เจียงฉือเองก็ตกหลุมรักเว่ยเจ้าแล้วเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นแล้วนะคะในจุดที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นการแต่งงานโอ้ยซับซ้อนอ่ะเพื่อนๆงานแต่งงานครั้งนี้มันก็มันก็ไม่ได้เกิดจากความใสๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเว่ยเจ้าเช่นเดียวกันทุกอย่างก็เป็นแผนเช่นเดียวกันแต่เอาเป็นว่านางเอกของพวกเราก็ใสๆไปนะคะแล้วก็ตกหลุมรักเว่ยเจ้าด้วยค่ะพอถึงจุดที่พีคนะคะทางด้านเพ่ยเหยียนเองมาค่ะมาแล้วก็มาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเจียงฉือต่อหน้าองค์ต่อหน้าองค์จักรพรรดิเชียเชอไปอีกนะคะทางด้านของเพ่ยเหยียนเองก็รู้ว่าทางด้านเจียงฉือเองเนี่ยก็แบบเออไม่ไม่ได้รักเขาอะไม่ได้เต็มใจจะแต่งงานกับเขานะคะแต่ว่าตัวของเพ่ยเหยียนเองก็ขอค่ะขอสมรสพระราชทานจากจักรพรรดิเชียเชอด้วยนะคะโอ๊ยมันไปอีกนะ <laughs> มันไปอีกเรื่อยๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของเอ่อภรรยาของหลงอี้ตี้นะคะที่ท่านแม่เลือกให้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่เจียงฉือนางเอกของพวกเราค่ะเรียกคุณหนูต่งเอาไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยจุดนี้ก็เลยทำให้ทางด้านของเพ่ยเหยียนเองนะคะก็จะต้องกลายมาเป็นเหมือนกับเออยังไงดีนับถือกับทางเจียงฉือเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะณจุดนี้เพ่ยเหยียนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ยินยอมแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าอย่างตงเฉียงซึ่งเป็นแบบว่าที่พ่อตาของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องการที่จะดองกับทางตระกูลเพ่ยสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเพ่ยเหยียนสู้ไม่ไหวค่ะเพ่ยเหยียนเองเนี่ยต้องการจะขอสมรสพระราชทานนะคะระหว่างตัวเองกับเจียงฉือแต่ว่าคนที่ขอสมรสพระราชทานให้เพ่ยเหยียนกับคุณหนูตงอ่ะก็คือทางด้านของหลงอี้เตี้ยกับทางด้านของตงเสียงทางนี้สองเสียงค่ะเพื่อนๆส่วนเพ่ยเหยียนหัวเดียวกระเทียมลีบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดนี้ก็ทำให้ทางด้านหลงอี้เตี้ยเองนะคะก็ได้ไปได้ไปพูดคุยกับทางตระกูลต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยืนยันเด็ดขาดว่าเฮ้ยเลิกล้มไม่ได้งานแต่งงานนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่เพ่ยเหยียนนั้นต้องการแต่จะทำยังไงได้ล่ะแต่สิ่งที่เพ่ยเหยียนเองนะคะยังคงรู้สึกว่ามันยังโอเคอยู่ก็คือว่าเจียงฉือไปไหนไม่ได้ละเพราะว่าฐานะของเจียงฉือถูกเปิดเผยมาเนาะว่ามีฐานะเป็นถึงองค์หญิงเลยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเธอก็โดนจำกัดสิทธิเสรีภาพแล้วก็คือไม่ได้ออกไปท่องโลกอีกแล้วนะคะก็ชีวิตก็อยู่ในวังหลวงก็วนเวียนอยู่เนาะก็ทำให้เจอกันบ่อยๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเพ่ยเหยียนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเว่ยเจ้าเองค่ะส่วนทางด้านของใครดีล่ะทางด้านของตัวจักรพรรดิเองนะคะก็คิดว่าทางด้านเจียงฉือนั้นตอนแรกอ่ะก็คือเข้าใจว่าเจียงฉือนั้นคงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฉีอ๋องหรืออะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่า ตัวของนางเอกของพวกเรานั้นมีปณิธานเรียบร้อยแล้ว คือนางจะต้องหาฆาตกรหาความจริงที่เกี่ยวกับการตายของเสด็จพ่อของนางก็คือฉีอ๋องให้ได้นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้แบบจิ๊กซอว์มันก็แบบโอ้ยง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 มาแล้วก็ปรากฏว่าเป็นองค์จักรพรรดินี่เองนะคะ โอ้ยตายตายตายค่ะ เรื่องราวซับซ้อนไปหมดเลยนะคะเอาล่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแหมเพอเหยียนนี่ก็ห่วงอะด้วยความห่วงด้วยความอยากจะให้ผู้หญิงอยู่กับตัวเองนะคะ ก็ทำทุกอย่างซึ่งไอ้ทุกอย่างที่เขาทำในช่วงหลังเนี่ยมันเป็นการบีบบีบนางเอกของพวกเราบังคับนะคะบังคับเพราะฉะนั้นผู้หญิงไม่มีใครชอบสถานการณ์แบบนี้หรอกเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นเขาอาจจะเป็นพระเอกได้เนาะเพราะบทพระเอกมันก็ต้องมีการบีบบีบบังคับนางเอกอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นไรเออเรื่องนี้เขาก็มีเมียไม่ได้อยู่คนเดียวนะแต่เขาคำว่าไม่ได้อยู่คนเดียวก็คือถึงแม้ว่าจะมีเมียแต่ว่าก็เป็นเมียในในลักษณะที่เป็นหน้าที่อะไรประมาณนี้แต่ว่าหัวใจเขาเขาก็รักเจียงฉืออยู่แค่คนเดียวนะคะโหยหาอยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะอ่ะโหยหาอะไรก็มักจะไม่ได้สิ่งนั้นเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะคะอ่ะละค่ะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ